วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าวตั้งอยู่ระหว่างสามหมู่บ้านคือบ้านคำลือชาบ้านโศกทรายบ้านนาสีนวลของตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆที่ชื่อว่าภูค่าวซึ่งสะกดด้วยข้อควายสระอาไม้เอกวอแหวนอ่านว่าภูค่าวภูค่าวบ่อนนี้ตั้งอยู่ระหว่างสามหมู่บ้านดังกล่าวเมื่อมีวัดวัดหนึ่งมาตั้งวัดนั้นชื่อว่าวัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าวนั่นเองวัดภูค่าวเป็นวัดป่าสายธรรมยุตที่เคร่งเป็นวัดป่าที่เคร่งวัดปฏิบัติวัดภูค่าวที่หลายๆคนบอกว่าวัดที่มีนกยูงหลายๆนั่นแม่นบ่อันนั้นก็แม่นก็คือวัดเดียวกันบางคนก็บอกว่าเป็นวัดที่มีกวางหลายๆนั่นแม่นบ่อันนั้นก็แม่นคือกันอันนี้แหละก็คือวัดภูค่าวบางคนไปเห็นเจดีย์มหาเจดีย์ขนาดใหญ่ก็สิถามว่าวัดภูค่าวคือวัดที่มีเจดีย์นั่นแม่นบ่อันนี้ก็แม่นคือกันเป็นวัดเดียวกันแล้วแต่ว่าเฮาเดินทางมาวัดเฮามาเจออีหยังเฮามาเจอสิ่งใดบางคนก็ถามว่าวัดที่มีพระนอนนั่นแม่นบ่ก็คือวัดเดียวกันละแม่นแล้ววัดภูค่าวเป็นวัดสายธรรมยุตเป็นวัดสายป่าจึงมีป่าไม้และก็มีบริเวณที่กว้างขวางพอสมควรว่าซั่นเถาะนักท่องเที่ยวหลายคนก็ย่างบ่เบิดย่างบ่ทั่วเบิ่งบ่ทั่วนะครับก็เห็นก็ได้เบิ่งเฉพาะส่วนที่เจ้าของไปเห็นเฉพาะส่วนที่เจ้าของเห็นส่วนที่เจ้าของไปอีกส่วนอื่นๆก็บ่เห็นหลายคนก็บอกว่าคันว่ามีกวางข้อยไปยามใดคือบ่เห็นจักเทื่อว่าซั่นวัดภูค่าวเป็นวัดที่มีกวางที่มีนกยูงที่มีมหาเจดีย์ที่สูงๆบางคนมาเวลากลางวันนะครับก็สิบ่เห็นกวางนะครับเนื่องจากว่ากวางมันก็สิเข้าไปอาศัยเข้าไปนอนไปหากินในป่าลึกนะครับบ่ออกมาพบปะผู้คนว่าเถาะบางคนเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูค่าวบ่อนนี้ถ้าไปกลางวันเวลาบ่แม่นเวลาของกวางออกมาหากินออกมาข้างนอกนะครับก็จะบ่เห็นกวางนะครับก็จะบ่ฮู้ว่าวัดนี้มีกวางแต่ว่ามาเวลาใดก็สร้างมายามใดก็สร้างนะครับเมื่อมา วัดพุทธนิมิตหรือวัดภูค่าวบ่อนนี้ก็จะเห็นโบสถ์ไม้นะครับ สิ่งก่อสร้างที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์ของวัดบ่อนนี้อยากให้เห็น อยากให้ฮู้อยากให้ชมนะครับ ก็คือโบสถ์ไม้นะครับ ไม้ที่เพิ่นเอามาก่อสร้างโบสถ์บ่อนนี้เป็นไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวนะครับ ทุกท่านก็สิฮู้กันดีอยู่แล้วว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ตั้งของเขื่อนลำปาวนั้นอยู่ในเขตอำเภอเมือง ส่วนตัวของอ่างเก็บน้ำนั่นก็กินพื้นที่ไปหลายอำเภอนะครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอเมือง อำเภอหนองกรุงศรีอำเภอท่าคันโทอำเภอสาสขันนะครับอำเภอสามชัยรวมไปถึงอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีและก็อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีบางส่วน ในส่วนพื้นที่ที่มันเป็นอ่างเก็บน้ำนั่นก็กินพื้นที่มากมายมหาศาลหลายหมื่นไร่เลยทีเดียว พื้นที่ที่ว่านั้นในอดีตเป็นป่าไม้นะครับ พอมีการสร้างเขื่อนก็ตัดไม้ตัดไม้ลงตัดป่าลง ไม้ที่ตัดลงนั่นก็ยังกองอยู่ในบริเวณที่เอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำนั่นแหละหลังจากที่มีวัดภูค่าวหรือวัดพุทธนิมิตมาตั้ง เพิ่นก็ได้ไปนำไม้นั่นขึ้นมาโดยการขออนุญาตจากกรมป่าไม้ขออนุญาตจากกรมชลประทานนั่นแหละก่อนที่จะนำไม้มาก่อสร้างโบสถ์ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวเพื่อเป็นพุทธบูชาบ่อนนี้ โบสถ์ไม้เป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความสำคัญและก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของวัดภูค่าวบ่อนนี้นะครับ ความงดงามนะครับ ความอลังการนั้นสุดจะบรรยายนะครับ บรรยายบ่ถูกเลยว่ามันงดงามจังใดนะครับ เป็นภาพนูนต่ำนะแกะสลักนะครับ เป็นภาพแกะสลักนะครับ แบบของอาคารก็มีความสวยงามนะครับ รูปแบบของประติมากรรมเป็นงานแกะสลักนั่นก็มีความสวยงามงดงามแปลกตานะครับบ่ซ้ำจากที่อื่นบ่ซ้ำจากที่ใดนะครับ ท่านที่เคยเห็นเคยไปวัดอื่นมาแล้วนะครับบ่ว่าวัดเชียงทองอยู่หลวงพระบางนะครับ ก็มีรูปแบบการสร้างโบสถ์ลักษณะนี้นะครับก็เป็นโบสถ์ชั้นเดียวลักษณะนี้นะครับ เป็นโบสถ์ใหม่วัดเชียงทองหลวงพระบางนั่นก็สิมีความงดงามความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งว่าจังเถาะแล้วก็อีกวัดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนั่นก็คือวัดถ้ำแสงเพชรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับถอดรูปแบบของวัดเชียงทอง แขวงหลวงพระบาง ทุกมิติบ่ว่าสิกว้างยาวสูงมาเฮ็ดโบสถ์ไว้ที่วัดถ้ำแสงเพชรบ่อนหันนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดบ่เคยไปคันผู้ใดมีโอกาสเดินทางไปหลวงพระบางนะครับ ไปนมัสการไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดเชียงทองนะหลวงพระบางก็ให้ไปที่วัดถ้ำแสงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เพิ่นยกโบสถ์ไม้จากวัดเชียงทองหลวงพระบางมาไว้วัดถ้ำแสงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดบ่เคยเบิ่งนะครับ ก็ลองไปเบิ่งไปกราบไปนมัสการนะครับ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับมีความงดงามนะครับมีความสวยงามมีความอลังการต่างกันไปนะครับ ยังอยู่ที่ วัดภูค่าวบ่อนนี้นะครับก็มีรูปแบบแล้วก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นโบสถ์ไม้นะครับโบสถ์ไม้ในศาสนาพุทธนะครับเด้อ โบสถ์ไม้ในศาสนาพุทธว่าซั่นเถาะส่วนโบสถ์ไม้ในศาสนาอื่นศาสนาคริสต์ก็มีนะครับบ้านทรงแย้บ้านทรงแย้นะครับอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับอันนั้นก็เป็นโบสถ์ไม้ที่มีความยิ่งใหญ่คือกันแปลว่าเป็นโบสถ์ไม้ที่อยู่ในศาสนาคริสต์อยู่ที่บ้านทรงแย้อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร โบสถ์ไม้ใต้น้ำจากเขื่อนลำปาวของวัดพุทธนิมิต อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์บ่อนนี้นะครับโครงสร้างของอาคารนั้นก็เป็นไม้นะครับ ตกแต่งด้วยไม้แกะสลักเรื่องราวในพุทธศาสนาเป็นประวัติของพระพุทธศาสนา แกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติสิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปแบบการแกะสลักนะครับที่มีความงดงามนะครับรูปแบบของตัวอาคารนะครับมีบันไดขึ้นสองฝั่งนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังภายในอาคารมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ชื่อว่า พุทธมงคลชัยสิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในภายในอาคารโบสถ์ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวแห่งนี้ ฝ้าเพดานของโบสถ์นะครับก็มีรูปแกะสลักนูนต่ำแกะสลักนูนต่ำเรื่องเล่าทางพุทธศาสนาเป็นเรื่องเล่าของพุทธประวัติผนังของโบสถ์ไม้บ่อนนี้ก็เป็นผนังที่ได้รับการแกะสลักสวยงามตระการตาวิจิตรด้วยช่างฝีมือดีที่มีประสบการณ์ที่เดินทางมาแกะสลักถึงวัด ที่มาจากทางภาคเหนือของประเทศไทย พื้นของโบสถ์ไม้ฝ้าของโบสถ์ไม้ผนังของโบสถ์ไม้นั่นสร้างจากทำจากไม้ทั้งสิ้นในวันศีลใหญ่นะครับวันที่มีการปั้นปาฏิโมกข์โบสถ์ไม้บ่อนนี้ก็เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางของพระสายป่า พระธรรมยุตที่มาร่วมกันเพื่อชำระศีล ฟังปาฏิโมกข์ในวันศีลใหญ่วันปาฏิโมกข์อากาศภายในโบสถ์ไม้ใต้น้ำบ่อนนี้โล่งโปร่งสบายเนื่องจากว่ามีผนังเคิงเดียวผนังเคิงเดียวนั่นก็เป็นผนังแกะสลักนะครับทำให้อากาศผ่านได้แล้วก็อีกเคิงนึงของผนังครับเป็นที่ว่างที่โล่งนะครับอากาศจึงปลอดโปร่งอากาศจึงเย็นสบายอากาศถ่ายเทสะดวก ผู้ที่เข้าไปอยู่ในอาคารจึงรู้สึกว่าบ่อึดอัด หายใจสะดวก อากาศถ่ายเทตลอดเวลา โซนด้านข้างและก็ด้านหลังของอาคาร มีประตูบานใหญ่หลายบาน เพื่อสะดวกในการเข้าออกในการทำพิธีของพระภิกษุสงฆ์และก็ญาติโยม ภายในอาคารด้านในช่วงตรงกลางได้รับการยกระดับขึ้น เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้นั่งสวดมนต์ได้นั่งทำพิธี ห้ามโยมที่เป็นสุภาพสตรีขึ้นไปในชั้นของพระสงฆ์ชั้นนี้ วัดพุทธนิมิตหรือวัดภูค่าวเป็นวัดสายธรรมยุตก็คือวัดอื่นๆ วัดก็บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าก็เปิดรับพุทธศาสนิกชน และก็คนที่มีความสนใจใคร่รู้ต้องการเดินทางไปเบิ่งไปชมนะครับ คนในศาสนาอื่นบ่ว่าจะเป็นฝรั่งที่นับถือคริสต์ถืออิสลามเพิ่นก็ไปเที่ยวไปเบิ่งได้คือกัน วัดบ่อนนี้บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนหลายส่วนก็เดินทางเพื่อจะไปกราบสักการะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดภูค่าวหรือวัดพุทธนิมิต ด้านหน้าของวัดจะมีประตูเปิดปิดสำหรับท่านที่ขับรถยนต์ไปก็สามารถลงมาเปิดประตูนะครับ เมื่อท่านขับรถเข้าไปแล้ว ท่านก็ควรจะปิดประตูวัดไว้ เนื่องจากว่าวัดเฮามีกวางนะครับ ถ้าเฮาบ่ปิดกวางก็จะออกนอกวัด ไผเคยไปแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ ไผไปแล้วไผเห็นหยังไผพ้อหยังก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณา ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี